สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมเรามาคุยกันเรื่อง Hybrid Inverter นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานอยู่ดีๆนะครับ แล้วเครื่องเกิดมีปัญหาขึ้นนะครับ เครื่องดับไปเลย หรือว่าเครื่องร้อง Error ต่างๆนะครับ แนวทางปฏิบัตินะครับ แนวทางตรวจเช็คเราต้องทำยังไงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า Inverter ระบบไฮบริดเนี่ยนะครับ ในคลิปนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ตระกูลไฮบริดแบบนี้ก่อนนะครับอ่าส่วนเครื่องรุ่นอื่นนะครับ ก็ไว้ว่ากันอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน มันจะได้ไม่ยาวนะครับอ่าถ้าใครใช้เครื่องไฮบริดนะครับ ใช้มาอยู่ดีๆ เกิดเครื่องมีปัญหานะครับ อยู่ดีๆ ดับหายไปเลยนะครับ หรือว่าเกิด error ต่างๆนะครับ แนวทางปฏิบัติเราจะทำยังไงนะครับหนึ่งนะครับปิดระบบทุกอย่างนะครับ โดยเอาแหล่งจ่ายทุกอย่างออกให้หมดเลยนะครับอ่าเอาทุกอย่างออกให้หมดก็คือเบรกเกอร์ เอ ซี input นะครับ เอ ซี input เอ ซี output นะครับเบรกเกอร์แบตเบรกเกอร์แผงนะครับ เอาทุกอย่างออกให้หมดนะครับ ทีนี้นะครับเราต้องมาดูก่อนว่านะครับที่ว่ามันเสียตอนนั้นนะครับ ถ้าเบรกเกอร์แบตมีนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ ตอนที่ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นเครื่องดับหรือว่าเครื่องติด error เบรกอ่าเบรกเกอร์แบตเตอรี่มันทิปไหมมันตัดไหมนะครับ ถ้าไม่ทิปถ้าไม่ตัดนะครับ เมื่อปลดระบบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้ยกเบรกเกอร์ขึ้นใหม่นะครับ เพื่อเปิดระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยนะครับเอาแบตเข้าก่อนอย่างเดียวนะครับ เพื่อทดสอบระบบดูก่อนนะครับ ถ้าเอาแบตเข้าแล้วนะครับ ยกเบรกเกอร์แบตเข้าแล้วนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ เครื่องเปิดติดแล้วใช้งานได้ output ออก ก็ค่อยมาไล่ต่อจุดอื่นอีกทีหลังนะครับ แต่ในกรณีที่ว่า เอาแบตเข้านะครับ เปิดเครื่องติดแต่ติด error ต่างๆนะครับ ในกรณีนั้นนะครับ ก็คือส่งซ่อมอย่างเดียวนะครับ ผมอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเสียหายด้านในนะครับ กรณีที่สองนะครับ ถ้าเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์แบตตกนะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ตกอย่ายกขึ้นเด็ดขาดนะครับ ปิดระบบให้หมดนะครับ อย่าเพิ่งยกแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งยกเบรกเกอร์แบตขึ้น ให้เช็คระบบอื่นๆซะก่อนนะครับเบรกเกอร์เบรกเกอร์แบตเตอรี่โดยทั่วไปถ้าการใช้งานปกติแล้ว มันจะไม่ทิปแน่ๆนะครับ ถ้ามันทิปแสดงว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งช็อตอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่ามันช็อตอยู่จริงไหมนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ สายช่างนะครับแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าถ้าสายช่างที่ต่อใช้งานเอง อย่างน้อยนะครับ ควรจะมี มิเตอร์นะครับดิจิตอลก็ได้หรือว่าอนาล็อกก็ได้นะครับ ควรที่จะมีมิเตอร์สักหนึ่งตัวไว้ประจำการไว้เช็คนู่นเช็คนี่นะครับ ให้เราตั้งไปย่านที่มีเสียงก็ได้นะครับนะตั้งไปย่านที่มีเสียงแล้วก็เช็คตรงขั้วแบตเลยนะครับ ในขณะตอนตรวจเช็คเบรกเกอร์ไม่ได้เอาขึ้นนะเบรกเกอร์แบตเอาลงนะครับ เราก็เช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ มันจะมีเสียงครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มือเดียวไม่ถนัดนะ อืม นี่นะครับอ่าจิ้มตอนนี้ไม่มีเสียงนะครับอ่าสลับด้าน มันจะต้องมีเสียงครั้งหนึ่งไม่มีเสียงครั้งหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม นี่ตอนนี้มิเตอร์มีเสียงนะครับถ้ามีเสียงครั้งหนึ่งไม่มีเสียงครั้งหนึ่งอันนี้ถือว่าภาค ดี ซี to ดี ซี มันอาจจะยังไม่ช็อตนะครับอ่าแต่ถ้าจิ้มไปแล้วนะครับมีเสียงทั้งสองครั้งอันนี้ส่งส่งซ่อมอย่างเดียวนะครับส่งซ่อมอย่างเดียว ดี ซี to ดี ซี น่าจะช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเช็คฝั่ง พี วี นะครับป้อนไฟ พี วี เข้านะครับไฟที่มาจากแผงนะครับยกเบรกเกอร์ พี วี เข้าอย่างเดียวก่อนนะครับดูว่าระบบ on ได้ไหมนะครับถ้าโดยกรณีปกติถ้าช็อตฝั่ง ดี ซี to ดี ซี นะครับฝั่งอื่นอาจจะยังทำงานได้อยู่นะครับเราเอาเบรกเกอร์แผงขึ้นก่อนดูก่อนว่าระบบมันทำงานได้ไหมนะครับถ้าระบบทำงานได้นะครับ ถ้าระบบ Inverter ฝั่งนี้ไม่เสียมันก็ควรที่จะ boost ไฟออกได้นะครับแต่ถ้าระบบ Inverter ฝั่งนี้เสียด้วยฝั่ง High Volt เสียด้วยอาจจะติด Error อ่าศูนย์เก้าอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือส่งซ่อมเหมือนกันนะครับอ่าในเมื่ออ่าทุกกรณีมันก็ส่งซ่อมอยู่แล้วนะครับเราจะมาเช็คทำไมนะครับก็มันมีอาจจะมีบางครั้งนะครับที่เครื่องมัน Error เองนะครับเครื่อง Error เองโดยที่บางทีมันไม่เสียก็เป็นไปได้นะครับก็เลยมาแนะนำแนวทางตรวจเช็คนะครับว่ามันเสียจริงไหมนะครับโดยการทดสอบอ่าแต่ละแหล่งจ่ายนะครับตามลำดับนะอย่างที่บอกนะครับถ้าเบรกเกอร์แบตไม่ตัดเอาแบตเข้าก่อนนะครับถ้าแบตเข้าแล้วทำงานได้จ่าย output ก็จบไปนะครับอ่าแล้วก็มาไล่เอาแผงเข้าอีกทีนึงนะครับถ้าสมมุติว่ากรณีแรกนะครับเราเอาแบตเข้าปุ๊บอ่าเครื่องเปิดติดจ่าย output ออกนะครับทีนี้นะครับ ยกเบรกเกอร์แบตลงนะครับปิดเครื่องปิดระบบเหมือนเดิมมายกฝั่ง พี วี ขึ้นถ้ายก พี วี ขึ้นแล้วนะครับไฟ พี วี จากเดิมที่มาอาจจะ สองร้อย สามร้อย โวลต์ก็แล้วแต่ถ้ายกเบรกเกอร์ พี วี ขึ้นปุ๊บนะครับไฟที่ สองถึงสามร้อย หายกลายเป็นศูนย์แล้วกินกระแส max สุดเลยอันนั้นคือฝั่ง เอ็ม พี พี ที Booster ช็อตเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าฝั่งไหนบ้างที่เสียนะครับเสียยังไงนะครับเผื่อบางทีเราจะได้แจ้งอาการ ช่างถูกนะครับอาจจะส่งไปซ่อมที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะได้รู้ว่าอาการเสียมันเป็นยังไงฝั่งไหนเสียบ้างนะครับหรือว่ารู้ไว้ก็เป็นประโยชน์ได้นะครับสำหรับตัวลูกค้าเองนะครับอาจจะ ทดสอบก่อนนะครับว่าฝั่งไหนเสียบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในส่วนของ user ทั่วไปที่ไม่ได้เป็นสายช่างนะครับเป็นสายใช้งานทั่วไปเลยนะครับจ้างช่างภายนอกมาติดตั้งถ้าเกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะครับโทรหาช่างที่มาติดตั้งนะครับจะง่ายที่สุดนะครับโทรหาช่างที่มาติดตั้งก่อนก่อนที่จะโทรหาช่างนะครับ นะ ฟังดีๆนะ โทรหาช่างคนที่มาติดตั้งให้เราก่อนก่อนที่จะโทรหาร้านซ่อมนะครับนะเพราะฉะนั้นมันจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องเข้าใจนะครับให้คนที่มาติดตั้งให้ก่อนให้เขาประสานก่อนนะครับถ้าเครื่องเสียจริงก็ค่อยติดต่อหาช่างหรือประสานกันอีกทีหนึ่งนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะมีสาระเนื้อหาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาบอกกันนะครับเพราะหลายทีแล้วนะครับลูกค้าโทรมาปรึกษาว่าอาการเป็นยังไงเวลาช่างถามกลับนะครับเพื่อ บางทีลูกค้าก็อยากจะรู้ว่าซ่อมประมาณเท่าไหร่นะครับเวลาช่างถามกลับนะครับลูกค้าตอบไม่ได้ว่าส่วนไหนเสียบ้างอาการเป็นยังไงอันนี้มันก็ประเมินราคาซ่อมยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เราเช็คตามนี้นะครับว่าฝั่งไหนนะครับฝั่งไหนช็อตฝั่งไหนเสียกันแน่นะครับหรือว่าเสียทุกฝั่งเลยนะครับเบรกเกอร์แบตตกนะครับ พี วี หายกลายเป็นศูนย์โวลต์อย่างกรณีเครื่องนี้นะครับ บอร์ด เอ็ม พี พี ที Booster ช็อตนะครับฝั่งเมนบอร์ดก็ช็อตนะครับมันจะได้วิเคราะห์กันถูกว่างบประมาณมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยแก่ผู้ที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ